สวัสดียามเช้าครับ นี่คือวัน เสาร์ 12 ธันวาคม 2558 ครับ ผมยืนอยู่ที่ Sea Garden Resort นะครับ เบื้องหน้าทะเลที่เห็นเนี่ยก็คือ ทะเลอ่าวไทยนะครับ ผมยืนอยู่ที่ Sea Garden Resort เกาะพะงันครับ เกาะพะงันก็เป็น โรงแรม รีสอร์ท หรูนะครับ นี่ก็คือสระว่ายน้ำ ที่ เราสามารถมาว่ายแล้วก็มองออกไปที่อ่าวไทยนะครับ ทะเลอ่าวไทย ที่เห็นไกลทางมือผมนะครับนั่นก็คือลิบๆก็คือ หมู่เกาะอ่างทองนะครับผม อยากให้ชมความงาม ของสถานที่แห่งนี้นะครับ ที่เป็นที่พักที่ หรูหรา แล้วก็ผมอยากจะเชิญชวน คนไทยมาพักนะครับ ที่หรูหรานี่หมายความว่าก็คือสถานที่ที่สวยงามนะครับ แล้วก็ ราคาก็คนไทยก็รับได้นะครับ ไม่ใช่ว่า ราคาสูงหรือว่าแพง เนี่ยชาวประมงกำลังออกหา ปลานะครับ โรงแรมที่นี่นะครับจะอยู่คือเนื่องด้วย Sea Garden เนี่ยจะมีความสูง ขึ้นมานะครับ เราสามารถเห็นวิวแล้วก็นี่ ที่พัก บ้าน ที่เป็นหลังๆนะครับ ที่เป็นหลังๆ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านเข้าไปดูในห้องนะครับ ผมพักห้องที่ 11 ครับ 11 นี่ครับ 11 แต่ละห้องก็จะมีเหมือนกับ ประตูบ้านเนี่ยนะครับ ก็เดินเข้าไปเลย ครับ พอดีเปิดเพลงทิ้งไว้นิดนะฮะ นี่ห้องพัก นี่จริงๆเมื่อคืน จะดูดีกว่านี้นะฮะพอดีเพิ่งตื่นเช้ามา จะพาไปดูครับนี่ ห้องก็ตัดแต่งไว้อย่างดีนะครับ ไฟ นะฮะ ห้องน้ำมีแบ่งแยกนะครับ เป็นสัดส่วน ที่อยากให้เห็นตรงนี้ครับ เปิดออกมาปั๊บ ทุกหลังนะครับก็จะมี ที่เหมือนกับเป็นชาน บ้านออกมาแล้วก็นั่ง มองดูวิวครับ เห็นวิวเลย สวยงามมาก แล้วก็ตรงนี้ถ้าดูข้างหลังนะครับ ก็จะเป็น อ่างเล็กๆนะครับ ให้เรามาแช่น้ำ พักผ่อนรีแลกซ์ได้นะครับ แล้วก็มองฮะสังเกตที่บ้านทุกหลังนะครับ ก็จะมีชานชาลาชาน เรือนยื่นออกมาแล้วก็ให้มองวิว ที่สำคัญที่นี่ก็ มี True ให้ดูนะครับ <laughs> สำหรับใครที่ ชอบจะดู ความบันเทิงต่างๆนะฮะ ริบๆนะครับนู่นเกาะเต่าครับ ออกไป นั่งเรือจากนี้เป็น1 ชั่วโมงครับ ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มา พักที่ Sea Garden Resort นะครับ บนเกาะพะงันนะครับผม ขอบคุณครับ